สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพามาดูว่ามันที่เราซื้อจากตลาดจากห้าง สามารถนำมาปลูกนำมาขยายพันธุ์และได้ผลผลิตไหมนะครับ ซึ่งให้เริ่มจากการเลือกซื้อหัวมันที่สมบูรณ์ จากนั้นผมจะเอาใส่กล่องกระดาษไว้ครับ โดยแช่น้ำให้ชุ่ม เพื่อให้มีความชื้นครับ วิธีนี้จะเป็นวิธีที่เร่งให้มันมีรากมีหน่อไวขึ้นครับ ไม่เกิน 3 วันเราก็สามารถที่จะย้ายลงดินได้เลยครับ เมื่อมีรากและมีหน่อแบบนี้แล้ว เราก็เอาไปลงดินได้เลย หรือสำหรับคนที่อยู่ในเมืองหรืออยากปลูกในกระถางก็ได้นะครับ จากมันหนึ่งหัวเราสามารถขยายพันธุ์ได้เยอะมากครับ ขยายพันธุ์ได้เยอะมากภายในระยะเวลาไม่ถึง 1 เดือน ผมตัดบางส่วนไปลงกระถาง บางส่วนไปลงแปลงปลูก และได้หัวมันมาเกือบ100 กิโลเลยครับ นี่นะครับเป็นเถาที่ผมเลือกที่จะเอาไปลงแปลงปลูก หัวที่ได้มาก็ตามรูปนี้เลยครับ ถ้าดินดีบำรุงดีๆ หัวก็จะสวยกว่านี้อีกเยอะครับ ระยะเวลาในการเก็บเกี่ยวไม่ควรเกิน 90 วันครับ เพราะถ้ามากกว่านั้นจะมีพวกหนอนมีแมลงมารบกวนนะครับ ของผมเองที่เห็นนี้ประมาณ 85 วันเองครับ หลังจากขุดแล้วล้างให้สะอาดวางไว้ที่ร่ม ยิ่งทิ้งไว้นานมันก็จะยิ่งหวานขึ้นครับ ซึ่งจะเห็นว่ามันที่ผมปลูกในกระถางหรือในถุงปลูกจะหัวเล็กครับ สาเหตุหลักก็คือดินที่ผมใช้ปลูก ผมยังหมักไม่ดีครับ ถ้าเราหมักดินให้ดีเราจะได้หัวที่สวยและสมบูรณ์ครับ สรุปนะครับหลังจากที่เลือกซื้อหัวมันจากห้างจากตลาดมานะครับ สามารถที่จะนำมาปลูกนำมาขยายพันธุ์ได้ครับ ยิ่งเราปลูกลงแปลงยิ่งได้ผลดีมากครับ แต่เสียดายนะครับวันที่ขุดไม่ได้ถ่ายวิดีโอไว้ครับ อันนี้ก็เป็นรูปจริงที่ผมนำไปปลูกไว้นะครับ ดังนั้นคนที่อยากปลูกไว้กินเอง หรืออยากปลูกไว้ขายเพื่อนบ้าน สามารถซื้อมันจากตลาดหรือจากห้าง แล้วนำมาขยายพันธุ์ต่อได้แน่นอนครับ อันนี้ก็เป็นคลิปที่ผมทดลองมันจากตลาดนะครับสำหรับใครที่สนใจอยากปลูกก็อย่าลืมนะครับ ลองทดลองดูได้ครับ และอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์เพจและช่อง YouTube สวนผักพ่อครัวเพื่อไม่พลาดคลิปดีๆ คลิปมีสาระมีประโยชน์ที่ผมจะลงแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ